ไปซื้ออะไรที่เซเว่นก่อน
จิเกิลเข้ามาดูหมูเด้ง พาน้องจิเกิลมาดูหมูเด้ง จิเกิล จิเกิล เกิล happy ไหมคะ ป่าจิเกิลไปดูหมูเด้งเลย จิเกิล จิเกิลกับพี่ภูเขาจะไปดูหมูเด้ง เดินไปเลยค่ะเนี่ยทางไปหาหมูเด้งทางนี้ ไปเลยค่ะ เฮ้ย ตัวใหญ่มาก เดี๋ยว เดินมาดูเต่า
ดูเต่าตัวใหญ่ใหญ่
ทางไปหาหมูเด้ง ทางลงไปหาหมูเด้งจิเกิลตื่นเต้นไหมคะ รอนานรอคนเยอะมากเลยเนี่ย เรารอไหวไหม คนเยอะมากดูดิ
มานั่งรอในนี้เด้อ
รอดูหมูเด้ง เดี๋ยวมานี่นี่ยืนตรงนี้ลูกมามานี่มา
กินอะไรพี่ปูกินอะไรไปเซเว่นเอาอะไร น้ำอะไร
น้ำโค้ก
โค้ก จิงเอาน้ำอะไร
โค้ก
น้ำเปล่า
เออ
เออโอเคป้าไปซื้อให้แล้วไปเจอกันฝั่งนู้น
โอ้โห คิวยาวมากแม่ นู่นถึงนู่นเลย เดี๋ยวไหวไหมรอไหวไหม รอไหวไหมคนเยอะมากเลยนะ
รอนานนะพี่โต
จิเกอร์ จิเกอร์รอไหมไหวไหมเนี่ยกลับบ้านเถอะ
ไม่
ไม่อะ
ยืนไหม
เอามาดูเฮปฮิปโปหน่อย
พี่โต
เราจะดูฮิปโป เดี๋ยวมองเห็นไหม
ดัง
<laughs> เนี่ยมันหลับอยู่มันนอนอยู่ เออ เราหมูเด้งเอออาจุบดิจุบจุบไปมือดิ
ๆอื ม
จุบกันหน่อยเออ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 
จุ๊กแก้ม
อืม
คือไก่
เจ้าหมูเด้งตื่นทำไม
หนูมาดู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 เช็ดเหงื่อก่อนแล้วอู้แก้มแดงเลย โอ้ โอ้
อืมน่ารัก
จิเกล ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงหมูเด้งแล้ว ใกล้ถึงหมูเด้งแล้ว
โอ้ยหนักไม่ไหวแล้ว โอ้ยมันอยู่นู่น
จีเกอร์เข้าไปดูหมูเด้ง เจอเห็นหมูเด้งไหมคะ นี่เกล นี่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 หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้ง
อยากจะอุ้ม
จะอุ้มได้ไงอะ หมูเด้ง หมูเด้งเขาอยู่กับแม่เขาเหรอ แม่เขา พี่เกล หมูเด้ง น้องหมูเด้ง จีเกลจีเกลจีเกลเดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตกจีเกล
มาค่ะหันหน้ามานี่เลยค่ะ
จีเกล
หันหน้ามานี่
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะหมูเด้ง หมูเด้ง
จะไปเข้า
ไม่ได้ลูกเข้าไม่ได้เขาให้เดินเขายืนอยู่ตรงนี้ หมูเด้งมานี่มานี่มานี่
มานี่
มา เราเข้าเราจะไปอยู่กับมันได้ยังไงไม่ได้เขาให้อยู่บนนี้
อุ้ย
ทุกคนก็อยู่บนนี้ดูดิ
ไม่ ไม่เอาอ่ะ
หมูเด้งหมูเด้ง
ไม่เอาหรอกว่าหมานี้
น่ารัก
ไม่เอา เขา จะจับไปลง
พี่เกลเขาดูหมูเด้งเขาเนี่ย
จะไปอุ้มกันเลย มาเลย
นี่หมูเด้งอยู่นี่
แม่ไปอุ้มกันไหม
หนูเห็นไหมเนี่ยเขาไม่ให้ลงลูก
ไม่เห็น
ไป
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ไปไปมาทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ก็จะถ่ายได้
อ่า พี่เขาบอกหมดเวลาละเอาไปดูอีกรอบนึงไปดูอีกนิดนึงไปดูอีกนิดนึงไปไปแล้วเขาบอกหมดเวลาแล้วไปดูอีกแป๊บนึงไป ไป
จ่าย
อืม พอแล้วเขาไม่ให้ดูแล้วเขาให้พอแค่นี้ลูกบอกหมดเวลาแล้วไปหาบีฟูไป ไปแล้วขึ้น เนี่ยหนูยืนตรงนี้ หนูนี่ นี่ หมูเด้ง หมูเด้งหายไปไหนแล้ว นี่นี่นี่ นี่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 
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ชุดใหม่เดินทางมาแล้ว เขาผลักเรามาขอบคุณนะคะ